สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ตาสว่างแล้ว ขอโทษที่เคยหนุนกปปส.เข้าร่วมจนเกิดรัฐประหารสำนึกผิดแล้ว องค์กรนิสิตจุฬาออกแถลงการณ์สำนึกผิดขอโทษที่เคยร่วมหนุนกปปส.องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาได้ออกแถลงการณ์ขอโทษที่เคยสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกปปส.ลั่น ตั้งแต่นี้จะสนับสนุนเชิดชูสิทธิของราษฎร เพราะสถาบันการศึกษาแห่งนี้ดำรงอยู่ได้เพราะราษฎร โดยเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2564 เฟซบุ๊กนิสิตรีคอร์เดอร์โพสต์ข้อความระบุว่า 9-8 อบจ.มติผ่านฉิวเฉียด ออกแถลงการณ์ขอโทษ เข้าร่วมกปปส.วันนี้องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออบจ.มีมติให้ออกแถลงการณ์ขอโทษกรณีที่อบจ.เคยเข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2556 ถึงการรัฐประหารในวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 จากการรายงานผลของการลงมติแบบไม่เปิดเผยชื่อปรากฏว่ามติผ่านที่ประชุมไปด้วยคะแนน 1 เสียงเท่านั้น โดยมีผู้ลงเสียงอนุมัติจำนวน 9 เสียง ในขณะที่ไม่อนุมัติจำนวน 8 เสียง และงดออกเสียงจำนวน 4 เสียง โดยเนื้อหาในแถลงการณ์ระบุว่า เนื่องด้วยในปีพ.ศ. 2556 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรืออบจ.ได้สนับสนุนการเคลื่อนไหวของคณะกรรมการประชาชน เพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือกปปส.คณาจารย์และนิสิตคณะต่างๆ ได้แสดงออกทางการเมือง ทั้งการเดินขบวน การขึ้นปราศัยบนเวทีกปปส.ในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตลอดจนการใช้สถานที่ภายในมหาวิทยาลัย เพื่อชุมนุมทางการเมือง แม้การแสดงออกดังกล่าวจะเป็นเรื่องที่บุคคล พึงกระทำได้ในสังคมที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่การกระทำนั้นกลับส่งผลร้ายแก่ประเทศอย่างเหลือคณานับ กล่าวคือ การเคลื่อนไหวดังกล่าวนำมาซึ่งการรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญและโค่นล้มรัฐบาลที่ได้รับเลือกตั้งมาอย่างชอบธรรมตามมติมหาชน ทำให้ประเทศไทยต้องตกอยู่ในอำนาจของระบอบเผด็จการมาตราบเท่าปัจจุบันสมัย องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออบจ.ในขณะนั้นทำให้คติพจน์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ว่าเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชนกลายเป็นข้อความเท็จเพราะการแสดงออกทางการเมืองเพื่อสนับสนุนกลุ่มการเมืองกปปส.นั้นเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนไทย อย่างถึงแก่นแม้ผู้มีส่วนผิดจะอ้างว่าตนกระทำไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์แต่ก็ปฏิเสธมิได้ว่าการกระทำดังกล่าวได้ยังความอัปยศอดสูมาสู่เกียรติประวัติของสถาบันศึกษาอันเก่าแก่แห่งนี้อย่างพ้นประมาณ องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออบจ.ขอแสดงความสำนึกผิดและขออภัยต่อประเทศชาติและประชาชนอันเป็นที่รักยิ่งขอให้คณาจารย์นิสิตและบุคลากรยอมรับและจดจำตราบาปในประวัติศาสตร์นี้ไว้อย่างไรก็ดีประวัติศาสตร์นั้น มิใช่เป็นแต่เพียงอดีตแต่ประวัติศาสตร์หมายถึงความเป็นไปนับแต่อดีตปัจจุบันอันจะส่งผลไปถึงอนาคตการ แม้จะแก้ไขความผิดพลาดในอดีตไม่ได้แต่นับแต่นี้ไป องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออบจ.จะมุ่งมั่นสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย เชิดชูสิทธิของราษฎรทุกหมู่เหล่ามิใช่เชิดชูแต่กลุ่มอภิสิทธิชนที่ย่ำยีประเทศชาติในนามของมวลมหาประชาชนองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออบจ.จะส่งเสริมเสรีภาพความเสมอภาคและภราดรภาพในทุกๆทางเพื่อจารึกลงในประวัติศาสตร์ของประเทศว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันอันทรงเกียรติและรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงตามคติพจน์ที่ยึดถือกันมาเพราะอำนาจสูงสุดในประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายสถาบันการศึกษาแห่งนี้ดำรงอยู่ได้เพราะราษฎรมิใช่ราษฎรดำรงอยู่ได้เพราะสถาบันการศึกษาฉะนั้นคณาจารย์และนิสิตทั้งปวงพึงสำนึกคุณราษฎรน้อมรับใช้ราษฎรด้วยความเต็มใจและต่อต้านอำนาจอันไม่ชอบธรรมอย่างสุดกำลังเพื่อพิทักษ์ไว้ซึ่งอำนาจของราษฎรและเพื่อให้ชาติไทยงอกงามไพบูลย์สืบไปชั่วกาลนาน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น สายไปแล้วมั้งผ่านมาตั้ง7 ปีไม่รู้อะไรบ้างหรอว่าประเทศเสียหายยับเยินเพราะพวกที่คิดว่าตัวเองฉลาดนี่แหละ ก็แสดงว่ายังมีไม่น้อยที่ภูมิใจที่มีส่วนนำพาประเทศมาถึงจุดนี้ได้ แล้วอีก8คนที่จะไม่ร่วมแถลงขอโทษนั่นมันยังไม่สำนึกผิดอีกหรือ สลิ่มจริงๆนะ เป็นถึงปัญญาชน น่าจะแยกแยะตรึกตรองให้ออกแต่แรก แทนที่จะสมองนำพา สังคมประเทศให้เจริญรุ่งเรือง กลับทำร้ายประเทศ ให้ล้าหลัง ล้มล้างระบบประชาธิปไตย เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หูหนวกตาบอด บอกได้คำเดียวว่าเสื่อม การกระทำความคิดยังสู้สถาบันเล็กๆที่เขารู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร ได้เลย 9 ต่อ 8 ที่ค้านการแถลงการขอโทษ นี่อายหรือยังไม่ยอมรับว่ามีส่วนทำให้ประเทศเป็นแบบนี้ครับ แค่สงสัยนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนหรือยัง ผลของการรัฐประหาร ผลของการยึดอำนาจ แย่งอำนาจของประชาชนไป บ้านเมืองชิบหายเพราะเผด็จการแปดเสียงยังไม่ลืมตามาดูอีก เป่านกหวีดวันนั้นชิบหายยันวันนี้ งานนี้ตบหน้าประยุทธ์ เพื่อไทยชำแหละ 7 ปีรัฐประหาร ประยุทธ์ทำประเทศถอยหลังขอเวลาอีกไม่นาน ไม่มีอยู่จริง โดยเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2564 พรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเนื่องในวันครบรอบ 7 ปีรัฐประหารความว่า วันนี้เมื่อ 7 ปีที่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้บัญชาการทหารบกนำกำลังทหารทำการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ ยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน จุดเริ่มต้นประเทศถอยหลังครั้งสำคัญ 22 พฤษภาคม ปี 2557 เวลา 16:30 น.เป็นต้นไปคือช่วงเวลาที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นำโดยพลเอกประยุทธ์ฉีกรัฐธรรมนูญ 2550 จากนั้นก็ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนหน้าที่จะเกิดการรัฐประหารครั้งที่ 13 ของประวัติศาสตร์ไทย ความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างปี 2556 ถึง 2557 มีความตึงเครียดอย่างมาก เนื่องจากเกิดการชุมนุมของกปปส.นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งได้บุกปิดสถานที่ราชการ ปิดเมือง ชัตดาวน์กรุงเทพและประเทศไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อกดดันให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในปี 2554 ต้องพ้นจากตำแหน่ง จากการชุมนุมที่ยืดเยื้อของกปปส.ท้ายที่สุด นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ตัดสินใจยุบสภา เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน ในวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2556 ประกาศจัดการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2557 แต่การเลือกตั้งดังกล่าวก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้เป็นโมฆะ สถานการณ์การเมืองร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆ ภายหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีพร้อมรัฐมนตรีอีก 9 คนพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2557 เนื่องจากการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ช่วงเวลานั้นเริ่มมีกระแสข่าวหลุดออกมาว่ากองทัพที่นำโดยผู้บัญชาการทหารบกที่ชื่อประยุทธ์เตรียมการที่จะทำรัฐประหาร จากนั้นในช่วงวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2557 ก็เริ่มมีการเคลื่อนกำลังทหารพร้อมด้วยอาวุธครบมือ ได้บุกเข้าควบคุมสถานีโทรทัศน์และสื่อสารมวลชน รวมทั้งตั้งด่านในจุดต่างๆ ในวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2557 พร้อมกับการประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศ ในที่สุดณวันนั้น 22 พฤษภาคม ปี 2557 เวลา 16:30 น.สถานีโทรทัศน์และรายการวิทยุทั่วประเทศไทย ก็ถูกตัดสัญญาณ ฉายภาพทหารในเครื่องแบบ 5 คนนั่งเรียงหน้ากระดาน ประกาศว่าพวกตนคือ คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่อ้างว่าก่อตั้งขึ้นเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมือง การรัฐประหารครั้งนั้นส่งผลให้รัฐธรรมนูญ 2550 ถูกฉีก ประชาชนถูกช่วงชิงอำนาจไปในชั่วพริบตา ซึ่งต่อมาคสช.ได้แถลงขอเวลาประชาชน 1 ปี เพื่อจัดระเบียบและพาประเทศชาติให้พ้นภัย พร้อมกับออกอากาศเพลง คืนความสุขให้ประเทศไทย เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานที่ไม่มีอยู่จริง คสช.ใช้เวลานานกว่า 3 ปี กว่าจะยกร่างรัฐธรรมนูญ 2560 แล้วเสร็จ การคว่ำร่างรัฐธรรมนูญที่ยกร่าง โดยคนที่ตนเองแต่งตั้งเข้ามาและการเลือกตั้งที่ถูกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก กินเวลาไปกว่า 5 ปี คนไทยถึงจะได้มีการเลือกตั้งอีกครั้ง ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เคยทำตามสัญญา การเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญ 2560 และกลไกสว 250 คนที่มาจากการสรรหาโดยคสช.กลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ได้ยึดครองเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกครั้ง และเป็นการครองอำนาจต่อเนื่องนับจนถึงวันนี้ก็นานกว่า 7 ปี ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการสืบทอดอำนาจที่ส่งผลให้ประเทศถอยหลังไปเรื่อยๆ ในหลายมิติ การตัดสินใจยึดอำนาจเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต ตนใช้เวลามากกว่า 6 เดือน เพื่อตัดสินใจ ไม่ได้ตั้งใจไว้ล่วงหน้าว่าจะทำการรัฐประหารเพียงแต่ตนไม่สามารถปล่อยให้ประเทศชาติเสียหายไปมากกว่านี้ It was the most difficult decision I ever made in my life. It took more than 6 months for me to make the decision. It was not that I made a decision in advance, but I could not allow any further damage to be done to my country. คือข้อความบางส่วนจากบทสัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในนิตยสารไทม์ ณ วันที่ 18 มิถุนายน ปี 2561 ที่แสดงให้เห็นว่าการรัฐประหารครั้งนั้นมีการวางแผนเตรียมการอย่างน้อย 6 เดือน สอดคล้องกับที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเผยว่าเคยหารือยุทธวิธีในการล้มรัฐบาลทักษิณกับพลเอกประยุทธ์มาก่อนหน้านั้นแล้วหลายปี ตลอด 7 ปีภายใต้อำนาจของพลเอกประยุทธ์ไม่เพียงแค่คำสัญญาใช้เวลาอีกไม่นานจะไม่เคยเกิดขึ้นจริง การปฏิรูปการเมือง การสร้างความปรองดอง หรือการแก้ไขปัญหาการทุจริต คอร์รัปชัน ก็เป็นปัญหาสำคัญที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข รวมทั้งการบริหารประเทศที่ถูกมองว่าล้มเหลวในแทบทุกด้าน โดยเฉพาะเรื่องสิทธิเสรีภาพ สิทธิมนุษยชน และเศรษฐกิจปากท้อง หรือล่าสุดการแก้ไขวิกฤตการระบาดเชื้อโควิด-19 ที่รัฐบาลล้มเหลวในการจัดการ ตั้งแต่การรับมือการระบาด กระบวนการตรวจรักษาเชิงรุก และความล่าช้าในการจัดหาวัคซีน จนสร้างปัญหาให้กับคนไทยอย่างแสนสาหัส จากปัญหาข้างต้นทั้งหมดจึงไม่ได้เป็นการกล่าวเกินความจริงเลยว่า ตลอด 7 ปี ภายใต้การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์นั้นกำลังทำให้ประเทศถอยหลังครั้งสำคัญ #นายกที่ดีคือนายกที่มาจากการเลือกตั้ง #พนงรจตกม #ประยุทธ์ออกไป ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและสนุก .com ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม